อันอุดมไปด้วยพันธุ์พฤกษาสัตว์ป่าน้อยใหญ่ วิถีชีวิตของคนป่า และยังมีนางเชียร์สาวที่เผ็ดร้อนแซ่บ ซี้ดถึงใจ ในคอนเซ็ปต์ Amazing Amazon ขอเชิญทุกท่านร่วมสัมผัสความตื่นตาตื่นใจ ไปพร้อมๆกับพวกเรา ขอเสียงปรบมือให้กับคณะสีหัสดิน
น้องโมเมสตรอง
สามสี่ ขอนำเสนอความยิ่งใหญ่อลังการ ในรูปแบบฉบับของคนป่ากับผู้นำเชียร์และสแตนเชียร์คณะสีหัสดินสวัสดีครับ หลีกพร้อม สแตนพร้อม ห้าหกเจ็ดแปด สามสี่และความยิ่งใหญ่หัสดินและใจตลอดกาล และผู้ใดมาทุกท่าน ให้สิ้นไปหนึ่งสองสามสี่ชื่อเสียงเรื่องลือ ใครมาอยากเก็บของเราเราเข้า
<laughs>
ห้าหกเจ็ดแปด
เมียเก่ามา
หก เจ็ด แปด
ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่
<laughs>
หัสดิน เส
เออ เสียงดีมาก
ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่ง สอง สาม
ขอเดชะ พระยาองค์ภูมิพล โปรดการจนพระราชทานนามมา ราชภัฏของใจศรัทธาเพื่อเกียรติบูชาถวายพระองค์ทรงพระเจริญ ของเรารัก สุดให้หากใครในเกินทางชวนเชิญร่วมหมู่เชิญโชบูชา แค่เด็กน้องเพศศรัทธาทำจิตวิญญาณเอาวันพาสถาบันยิ่ง ราชของกษัตริย์ผู้พันหัวใจเรายิ่ง ยิ่งรักในศักดิ์ศักดิ์ศรีของพี่ชีวัน แม้ยามเบียดเล่งเกียรติเกียรติบอกมัน ผู้สร้างสรรค์ปัญญาสามัคคี ขอเดชะพระยาพระบารมีสาธุที่น้องพี่ร่วมเพกายใจ ราชภัฏขอนำนำใจให้เกียรติเลิกไกลขอไว้ใจเธอใจพี่โอ ราชของกษัตริย์ผู้พันหัวใจเรายิ่ง ยิ่งรักในศักดิ์ศักดิ์ศรีของพี่ชีวัน แม้ยามเบียดเล่งเกียรติเกียรติบอกมัน ผู้สร้างสรรค์ปัญญาสามัคคี ขอเดชะพระยาพระบารมีสาธุที่น้องพี่ร่วมเพกายใจ ราชภัฏขอนำนำใจให้เกียรติเลิกไกลขอไว้ใจเธอใจไม่ยอม เอาหนึ่ง สอง สามสี่ไป รักศรัทธาพัฒนาวิชาชีพตระหนักรู้ทางโพธิของใจกายพลังคารุภาเรื่องปาดพ้นอบายเชิญมนุษย์ทั้งหลายเข้ามา แค่เป็นเสสมัคคีที่เรามั่นใจ จานบานสวัยมันให้มุ่งพัฒนา เราทนงองอาจมาดูโนสนา ทิศสถานศึกษาของเรา รักศรัทธาพัฒนาวิชาชีพตระหนักรู้ทางโพธิของใจกายพลังคารุศาสตร์เรื่องการพ้นอบายเชิญมนุษย์ทั้งหลายเข้ามา แค่เป็นเสสมัคคีที่เรามั่นใจ จานบานสวัยมันให้มุ่งพัฒนา เราทนงองอาจมาดูโนสนา ทิศสถานศึกษาของเรา รักศรัทธาพัฒนาวิชาชีพตระหนักรู้ทางผู้ที่มองใจกายพลังคารุศาสตร์เรื่องการพ้นอบายเชิญมนุษย์ทั้งหลายเข้ามา แค่เป็นเสสมัคคีที่เรามั่น
ห้าหกเจ็ดแปด
ห้าหกเจ็ดแปด
ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปด
สามสี่
ห้าหกเจ็ดแปด